สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องสามีรีแอคนะครับทุกคน วันนี้จะมา reaction เพลง Forever ของ โฟร์อีฟ นะครับ เป็น Dance Performance จริงๆเพลงเนี้ยสนุกแล้วก็เดือดมากแล้วก็คิดว่าโชว์โชว์ความเป็น โฟร์อีฟ ได้ดี แล้วก็เหมาะสมแล้วที่ โฟร์อีฟ จะใช้เพลงนี้เป็นเพลงเปิดคอนเสิร์ตอะไรแบบนี้นะครับ เป็นเพลงเปิดโชว์เปิดคอนเสิร์ตนะครับ ซึ่งเหมาะสมมากนะครับ ไปไปดูกันเลย Forever ชอบชุดมาก สไตล์นักแข่งรถอะไรแบบนี้นะครับ สไตล์สปอร์ตสปอร์ต
Young forever, strong together.
หู
ลุยไปด้วยกัน we getting better.
ตาออม
Come together now or never.
หูดูทรงผมโจลินดิ
See you later. Can you feel the vibe?
หูพัน
Make you feel alive. Got you hypnotized.
เพลงนี้ชอบมาก
Set your heart on fire. Burn up the dance floor and light up the vibe.
หูแฮนน่า
Get out my way, yeah, bitch, don't kill my vibe. Break all the rules,
หูพี่ไม้ดีทุกคนนะครับ
Never together we
แล้วก็เต้นพร้อมกันดีมาก
We are the stars, we are
หูอาไอออร่ามาก
flying so high.
หูหูฝ้ายโหสุดๆเพลงสนุกมากมันมาก
Gotta get a team, gotta get a week,
โหฝ้าย
like this. We ride up the power, we magic the
อาออม
right type power.
นี่ดูท่า
They say so, forever to the top, they know no.
พันก็ดี
High, let's do more. Yeah, my life forever and
เออ
Gotta get it, gotta get it,
เนี่ยชอบท่อนนี้มาก
come on, come on, come on, come get it, yeah.
ชอบท่อนนี้ของโจลินมาก
Yeah, bitch, don't kill my vibe. Gotta get it, gotta get it, gotta get it. Come on, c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 ome get it, yeah. Forever.
ชอบมาก เท่มาก โอ้พี่ไม้โอ้อาอายไม่รู้จะชมใครก่อนนะครับ ดีดีทุกคนเลย high note ดีมากเลยอาอายโอ้ฝ้ายดีมาก โอ้ดูท่า มันมันเป็นเพลง ปลุกใจด้วยนะครับทุกคน โหดูท่า นี่ฝ้าย นี่ชอบดนตรีตอนนี้มาก นี่ โหดีมาก ชุดเท่ทุกคนนะครับ ชอบชุดเพลงนี้มาก โอ้ ดีมากโห สุดๆนะครับเพลงนี้ จบไปแล้วกับ Forever ของ โฟร์อีฟ นะครับ เดือดมากมันมาก แล้วก็ คิดว่าเหมาะสมแล้วนะ ที่ใช้เพลงนี้ในการเปิดโชว์ในการเปิดคอนเสิร์ต เพราะว่า ทั้ง ได้โชว์เสียงร้องได้โชว์การแรปแล้วก็ เหมือนปลุกปลุกให้ทุกคนตื่นอะไรแบบนี้ด้วยนะครับ เพลงนี้ ก็โชว์ความเป็น โฟร์อีฟ ด้วยเนาะ ทั้งท่าเต้นทั้งเนื้อเพลงนะครับโอ้โห ปะต่อไปเราจะมา reaction เพลง BOMB กันนะครับทุกคน ก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่ผมก็ชอบเหมือนกัน เพราะว่าสนุกมาก เดี๋ยวสักครู่นะครับ เพลงเนี้ย ใครเต้นก็ต้องเหนื่อยแน่นอน เพลงบอมอ่ะ พร้อมหรือยัง ปะพร้อมแล้วนะครับ หนึ่ง สอง โอ้ดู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 ท่าเริ่มต้น ชุดสไตล์สปอร์ตสปอร์ต ชุดกีฬาอะไรแบบนี้นะครับ ชุดออกกำลังกายอะไรแบบนี้ โหดีมาก เพลงนี้เต้นแข็งแรงมากนะครับ โหพัน ผมร้องผมร้องได้ทุกเพลงเนาะ เพราะว่าผมเป็นแฟนตัวยงเลยแหละ หูฝ้าย main dance main dance พี่ไมค์ก็ main dance นะ โอ้แฮนนา เสียงน่ารักมาก เพลงนี้สนุกมาก เนี่ยชอบเท่านี้ เพลงสนุกมาก โหดูดิ ท่าเต้นเพลงนี้เยอะมากแล้วก็ต้องแข็งแรงด้วยนะครับ โห เนี่ยดูท่าดูท่า โหนี่ชุดนี้ชุดนี้ ชุดนี้แซ่บทุกคน โดยเฉพาะพัน โหแฮนนา โหโจดิน เต้นพร้อมกันดีมากนะครับ โหชุดนี้แต่ละคน โอ้ฝ้าย นี่ท่อนนี้อย่างเท่ โอ้โจดินเท่ นี่สเต็ปฝ้าย สเต็ปกล้วยนะครับ เพลงนี้ไม่มีฝ้ายมีแต่กล้วยนะครับ หูอาอาย ต้องโยกใครฟังเพลงนี้ต้องโยกนะครับ ห้ามอยู่นิ่งๆ โอ้โหเหนื่อยแทนเลย เหนื่อยแทนเลย เหนื่อยแน่นอน เพราะว่าเต้นโหดมากนะครับ จบไปแล้วกับ เพลง BOMB Dance Performance นะครับโอ้โหดีมาก แล้วก็สนุกมากนะครับ แล้วก็ทั้ง ทั้งเพลงแล้วก็ท่าเต้น มันมากสนุกมาก สนุกจริงๆ เพราะว่าตอนที่ยังไม่ได้มี Dance Performance มาแล้วผมฟังเพลงนี้ก็โอ้โห สนุกมากแล้วก็ชอบมากแล้วก็คิดไม่ออกเลยว่าท่าเต้นจะเป็นยังไง พอเป็นแบบนี้ก็โอ้โห สุดๆนะครับ แล้วเต้นพร้อมกันดีมาก ก็ฝากทุกคนฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับทุกคน แต่ก่อนจากกันไปก็กดติดตามอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคน บ๊ายบายนะครับ